ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับ A Capital อีกแล้ว และตอนนี้อยู่กับช่วง Talk Talk อีกแล้วนะ อยู่กับคุณนามิดะ คุณพบฟันนี่ แล้วก็คุณเจ็ตแพ็กนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ
อ่า วันนี้มีแขกรับเชิญ
สวัสดีครับ
นะครับนะ เรียกได้ว่าส่งตรงจากเขาเรียกว่าไงนะ จาก A Capital นะที่ อ่า ได้ไปลงแข่งในงานนี้นะ เราก็จะมาพูดคุยกันย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากที่งานที่แล้วเนี่ย พี่เอกับนามิดะได้ลงแข่งใช่ไหม แต่รอบนี้ก็คือมีหลายคนได้ลงเพิ่มขึ้นอีกนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแลกเปลี่ยนกันนะ นะครับ ในหัวข้อวันนี้ที่จะพูดเนี่ย ก็จะพูดทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่ลงสมัครนะฮะ ตั้งแต่กติกานะครับนะ เงื่อนไขการสมัคร แล้วก็เจออะไรมาบ้างนะ เดี๋ยวเราจะไปตามนี้เลย โอเค เดี๋ยวแรกเริ่มเนี่ยเราก็ต้องเริ่มกันที่วิธีการสมัครก่อน คุณนามิดะครับ วิธีการสมัครรายการแข่งเนี่ย Fight from Home Fight four Round เนี่ย ของรอบนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ พอจะจำได้ไหม
Google เลย
นะ เวลากี่โมงนะวันนั้น
เอ่อตอนนั้นสมัครตอนเที่ยงตรง
อ่า ตอนนั้นคือนี่เลยนะ ระบุตามเวลาเป๊ะๆเลยนะฮะ เที่ยงตรงนะฮะ ไปรอกันที่ห้อง ห้องอะไรเอ่ยวันนั้น นี่ไง การแข่งห้องแชท Buddy Fight ลงสมัครนะ อ่า ใน Discord เค เค Remote Fight นะนี่ ชัดเจนมากนะครับ นะ นี่เป็นข้อมูลจากเพจหลักนะครับ แล้ว แล้วการแข่งเนี่ย เราจำเป็นต้องตั้งมุมกล้องแบบไหนครับ
มุมมองบุคคลที่สองเห็นตัวเห็นเห็นบอร์ด
นะ อ่า เห็นตัวเองนะ แล้วต้องใส่สลีปแบบไหน เพลงแมทแบบไหน
บูชีโรส
อ่า
เพบูชีโรส
อ่า ทุกอย่างต้องบูชิโรสหมดเลยนะครับนะ จะเป็นของ เค เค ก็ได้นะ อ่า แต่ทั้งหมดนั้นก็ต้องติดลิขสิทธิ์ของเขานะครับ แข่งฟรี
โปเกมอนไม่ใช่
รับกี่คนนะครับ รับกี่คน รับกี่คน
อ่าร้อยยี่สิบแปดคน
อืม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนนะ กติการอบนี้เนี่ยเป็นการ เป็นกติกายังไงบ้างครับผม
อ่าแข่ง Fight four round นะสองในสามก็คือแข่งจนกว่าจะครบสี่รอบสองในสามถ้าสมมติว่าคนหนึ่งแต้มเยอะกว่าแล้วอีกคนแต้มน้อยกว่าใช่ไหมตอนหมดเวลาก็จะให้คนแต้มเยอะกว่าชนะแล้วถ้าสมมติแต้มเสมอกันปรับแพ้คู่เหมือนเดิม
อือฮึ <laughs> นะ
เป็นอะไรที่สุดยอดมาก
ใช่ก็
ใช่แล้ว
คือเรียกได้ว่ามันเป็นช่วงประหยัดเวลาแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยมาคุยความรู้สึกกันทีหลังนะ เพราะเรามีความรู้สึกที่มันหนักอึ้งมากๆนะ เดี๋ยวเราค่อยพูดกันนะครับ เป็นการแข่ง เดี๋ยวย้ำอีกครั้งนะ เป็นการแข่งแบบสวิตช์ราวสี่รอบนะ ก็คือแข่งจนครบสี่ ใครที่แข่งไม่ครบสี่นะครับ จะไม่ได้โปรโมนะ อันนี้จัดแจ้งไว้นะ ว่าใครใครแบบกะว่ารอบแรกลงแล้วโยนเลยนะ
ตัดสิทธิ์เลย
ไม่ได้เลยนะ จะไม่ได้เลยนะครับ แม้แต่ ใบเดียวนะครับ นะเป็นการแข่งที่ใช้ sideboard ได้นะครับเดี๋ยวจะมีคำถามพี่ sideboard กี่ใบพี่ sideboard ไม่เกินสิบนะฮะ และ sideboard ต้องเป็น sleeve แบบเดียวกับตัว deck นะถ้าเกิด sideboard เป็น Lost ก็ต้องเป็นสี sleeve ของ Lost ถ้าเป็น deck ธรรมดาก็ต้องเป็นสี deck ธรรมดาเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ต้องใส่ซองคลุมด้วยนะคลุมได้ไม่เกินสองชั้นนะ บอกก่อนนะพยายามสรุปนะเพราะว่าคลิปที่แล้วเราก็ทำมาแล้วนะ นะครับนะใครที่อยากรู้ว่าลงสมัครยังไงลงไม่เคยทันนะไปดูคลิปเก่านะนะก็ส่วนใหญ่นะเดี๋ยวถามความรู้สึกก่อน พี่เออะ เตรียมไว้แล้วไงพี่เอแนะนำเหมือนคลิปที่แล้วพี่เอเขียนไว้เลยว่าชื่อพี่อะไรนามสกุลอะไร รอบนี้มันมีเซอร์ไพรส์ด้วยทุกคนมันเพิ่มอายุด้วยว่ามันถามปีเกิดเรา มันถามปีเกิดเรา
นั่นดิ แปลก
อยู่ๆก็ถามปีเกิดเราถึงกับเหวอกันเลยทีเดียวผมถามข้อนี้นะว่าอยู่ๆถามปีเกิดเรา นะครับ
จะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายบ่
<laughs>
<chuckles> เขาจะเอาไปทำอะไรนะ <chuckles>
นะครับก็เลยใส่ปีเกิดไปด้วยนะมีอายุนะก็ เน้นเตรียมใส่ notepad ไว้เลยหรือใส่ Word ไว้ก็ได้นะชื่อ ชื่อนามสกุลบรรทัดหนึ่งนะอีกบรรทัดหนึ่งเป็นที่อยู่น้องนะฮะอุปนออะไรเขียนให้ชัดเจนนะฮะ เลือก deck อะไรลงนะฮะ แล้วเขาจะมีมุมมองบอกเลยนะว่าจะใช้มุมมองบุคคลที่สองนะยอมรับได้ไหมอ่าเราก็ติ๊กยอมรับได้นะแต่ก็มีนะในงานแข่งเดี๋ยวเขาให้คุณอาเลมาอยากมาเล่านะ แล้วก็การแข่งนะเขาบอกว่าให้ต่อรอบสี่สิบนาทีนะครับอันนี้ตามกติกาที่เขาบอกนะเสมอเท่ากับแพ้นะฮะ
ใช่โห
ชนะ ชนะก็ต้องสองในสามเท่านั้นนะฮะอืม เขาเขียนไว้ชัดเจนนะขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงตามรูปแบบการแข่งขันนะกฎการแข่งก็ ก็ชัดเจนนะใช้การ์ดลิขสิทธิ์ไทยแท้นะอันนี้ขอไม่พูดละกันนะครับอ่ะ โอเคก็หมดกันแล้วนะกับช่วงแรกที่เราพูดคุยกันเรื่องการสมัครวิธีการสมัครนะหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจและทำตามกันได้นะครับนะก็น้องๆอ่ะต้องถามแต่ละคนเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับงานนี้ครับ นะ เป็นไงบ้างเอ่ยสำหรับงานนี้
ให้เจแพ็กพูดก่อนเลยครับ
เอาบอกความรู้สึกของงานนี้หน่อยว่ารู้สึก
อ๋อ โอ้
เป็นยังไงบ้าง
อือ อืม <laughs> นี่ผมพูดไงดี ก็รู้สึกอย่างงั้นเหรอ
ใช่ความรู้สึกของนายไงล่ะ
ก็ จะบอกจริง ๆ อืม
ตึงไหมตึงไหม
อ่า พูดก่อนว่า
ตึงไหมรู้สึกตึงไหม
ไม่นะ ไม่ตึง ไม่ตึง ไม่ตึง
อืม
ส่วนใหญ่ อ่า ที่เจอมา สี่ รอบไม่ตึงเลย ไม่เจอคนตึงเท่าไร
ไม่เจอคนตึงเท่าไหร่
ส่วนใหญ่เจอคนเล่นสนุกมากกว่า
อะไรบ้าง
ฮะ
โอ้โฮ ถามว่าเจอ deck อะไรมั่งน่ะเหรอ
อืม
อ่า รอบแรกเจอ
เรา
Cross หรือก็คือที่รู้จักกันในนามสายฟ้า
ครอสนะ อ่าเดี๋ยวต้องถามก่อนว่าว่าคุณเจแพ็กเอาเด็กอะไรไปลงครับ
อ๋อ เอา deck อัศวินมนตราครับไปลง
อัศวินมนตรา
เอ๊ย มันชื่ออัศวิน
อัศวินเวทมนต์อ่านั่นแหละนะเอา
อัศวินเวทมนต์นั่นแหละ
เอาอัศวินเวทมนต์ของเรานะ ไปลงนะฮะรอบแรกเจอครอสเป็นไงบ้างครับ สภาพ
โอ้โฮ สภาพนะครับ เจอเขาเล่นเหลี่ยมใส่ตัวร่างแรกมา
<laughs> ปั๊มพลังใส่ถึงกับเหวอเลยทีเดียว
<giggles> โคตรส่ง เหวอเลยแบบโอ้โห
บวกอะไรนะ Galaxy F บวกหมื่นใช่ไหมโอ้โหทุกตัวนี้ตีเข้าหมดเลยบวกหนีก็ไม่ได้แล้วจังหวะนี้
ใช่ จบจัดเลย
นะอ่ะผ่านรอบแรกไปแล้วรอบสองเป็นไงบ้างครับ
อืม อ๋อรอบสองไปเจอเซตต้าครับเซตต้าธาตุ
ว้าสายธาตุแสดงว่าเขาซื้อ เค ดี แล้วมันลงเลยนะสิ <laughs>
ใช่เอดีแล้วก็เติมแล้วก็อืมมีเหวอตอนหนึ่งนะเจอแมนโจเทิร์น
นานเอามาวนนะ
เจอแมนโจยัดหน้า
เอามาวนนะแล้วแล้วผลเป็นไงบ้างครับ
ใช่ใช่ใช่ อ๋อชนะครับชนะดีนะไม่ดีนะเขายังเขายังเจาะไม่เข้า
โอเค อ่าเขายังจบไม่เข้า
ดีนะมีปีกตัวอยู่บนมือ
นะโอเคอ่ารอบที่สามเจออะไรเอ่ย
รอบที่สามเจอแม็กแม็ก
แม็กครับแม็กเจอกับพี่เบิ้มของเรานะยืนหนึ่งบนสนามเทียบเท่ากองทัพอ่ะเป็นไงบ้างครับผล
อืมบอก โอ้โหผลแน่นอนว่าแพ้
แตก
ไปแพ้ให้คือปัญหาไม่ได้อยู่ที่ร่างอะไรร่างสุดท้ายไม่น่ากลัวเท่าไหร่ร่างสุดท้ายกันรอดแต่ไปแพ้ตรงว่าเมื่อกี้ร่างสุดท้ายเขาแตกปุ๊บตีเขาไม่ตายแล้วเขาวนมาใหม่เจาะร่างสองไม่เข้าเพราะเอา
อืม
power ไปทุ่มกับร่างสุดท้ายหมดแล้ว
อืม
ก็เอาการ์ดทุกอย่างไปทุ่มร่างสุดท้ายสักพักเข้า
ใช่
turn กองหมดใช้อะไรเพิ่ม power ไม่ได้แล้ว
เรียบ
กองเหลือสองใบ
เรียบร้อยนะไปตาม step นะฮะเดะไปตาม step นะ
เรียบร้อย
แล้วก็รอบสุดท้ายฮะเจอใครเอ่ย
<laughs> ไม่เจอครับเขาไม่มา
เอาเขาไม่มาจบเรียบร้อยได้บายโคตรจบนะครับ
ก็จบเลยตอนนั้นอ่ะ จบจริงพี่
นะ อ่าก็อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของคุณเจ็ตแพ็กนะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีอีกนิดนะอ่ะขอแทรกนิดนึงระหว่างประสบการณ์นะก็ในงานแข่งนี้ครับทุกคนนะที่ลงสมัครนะฮะที่ผ่านนะลงครบสี่รอบก็จะได้ตัวนี้นะครับนะครับซาคานากินะครับปั๊มทองหนึ่งใบนะครับนะ Fight from Home ด้วยซึ่งคุณนามิดะไม่เอาไม่อยากได้นะใครอยากได้ก็คอมเมนต์มา
พี่
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ของผมไม่เอาหวานปากไปนี่
ก็จบเลย
<laughs> นะครับ
เอาเอวี่ดำมีดับไปเล่นกองพลไม่ใช่หรอ
จะได้ อ่ากี่รอบก็แล้วแต่นะครับจะได้แค่ใบเดียวเท่านั้นเนี่ยนี่เป็นเหมือนกับเป็นใบที่เป็นเป็นตัวสมัครนะอ่าแล้วก็อื่นๆนะครับก็จะเป็นตามรูปนี้เลยนะอ่าก็จะประกอบไปด้วยดีอ่าดีคลายนะเป็นการลบคลิสุดฮิตของมังกรมิติณปัจจุบันนะฮะนะเป็นฟอยล์นะครับแล้วก็เป็นของกองพลมังกรโลหิตใช่ไหมตัวนี้ได้ใช้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่อาร์มคอดอบ
แล้วก็เป็นกามังกี้นะอ่าได้ใส่แล้วก็อีกอันนึงสุด exclusive เลยที่รีมาให้เรานะครับคือ Star Believer นั่นเองซึ่งฟอยล์เนี่ยมันหายากมากมาก่อนจนตอนนี้ก็ทำออกมาอีกครั้งหนึ่งก็จะได้เก็บนะและในรอบนี้นะอันนี้ก็จะเขียนตามนี้เลยนะชนะศูนย์ถึงหนึ่งรอบคือถ้าแพ้รวดหมดเลยสี่รอบอ่ะก็ได้แล้วอย่างแบบละหนึ่งใบทั้งหมดนะครับหรือชนะรอบเดียวก็แบบละหนึ่งใบทั้งหมดนะครับนะแล้วก็ถ้าเราชนะสองรอบเนี่ยเราก็จะได้ทุกอย่างอย่างละสองนะสามรอบอย่างละสามสี่รอบอย่างละสี่เท่านั้นนะนั่นนั่นนะครับนะเท่ากับคุณเจ็ตแพ็กเมื่อกี้ชนะสองรอบถูกไหม
ใช่ใช่
ก็จะได้ทุกอย่างอย่างละสองนะ ทุกภาพเนี่ยจะได้แบบละสองเลยนะ อ่า สุดยอดนะครับ อ่ะ มาดูคุณนามิดะบ้าง นามิดะ เจออะไรยังไงไหนว่ามาสิ
โอ้ความรู้พูดถึงความรู้สึกก่อนนะก่อนเจ
อ่าโอเค
รู้สึกว่าท้อมากๆพอเจอเสร็จ
ต่อไปครับ
รอบแรกเปิดมาเจอมิติเลย
เจอมิติซะงั้น
<laughs> แล้วเอาเด็กไอ้นี้ผมเอาเด็กอัศวินเวทมนต์ลงด้วยเรียบร้อยครับแพ้
อ่า แพ้นะ เรียบร้อยเลยนะ นะ คนที่สองเจอใครครับ
คนที่สองเจอ เอฟ ซี ช่องเราครับน้องเขาชื่ออะไรจำไม่ได้ใช้มิติลงตบผมเหมือนกันสองหนึ่ง
ว่ะ จบแล้ว
จบแล้วพี่นาวิดา
โดน
ขอแสดงความยินดีกับน้องคนนั้นด้วยนะฮะ
สอง
ที่ตบคุณนามิดะสำเร็จนะฮะ เขามาแสดงตัวใต้คอมเมนต์หน่อยนะ เผื่อเราจะได้มาเล่นกันใน Discord A Capital นะฮะ นะครับนะ
จบ
เจออยากเจอจังเลย
หมาน
ถูกต้อง
อยากเจอจังเลยมิติเนี่ยทำไมแข่งเราไม่เจอนะเตรียมตบตบตลอด
ใช่ โชคชะตาของนายน่ะ มันต้องเจอของใหญ่ๆ <laughs> เทียบเท่ากองทัพ
โอ้อยากตบมิติจัดเลยอะ
ไม่อยากเจอ
โอเค อ่ะ คนคู่ที่สามไปเจออะไรมา
คู่ที่สามเจออามาครับแล้วก็บอกก่อนว่าคนนี้ใช้มุมกล้องผิด
อ่า มุมกล้องผิดด้วยนะ
ครับ
แสดงว่าเขามาดูช่องเรานะ
แต่ผม
ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้แบบนี้
ใช่ผมก็ปล่อยให้เขาเล่นไปเพราะเออเอ็นดูมันแต่ผมก็ชนะสองศูนย์
เออเออ
นะครับ
อ่ะก่อนหนึ่งขอขัดแป๊บนึงนะพี่
เจอ อ่า
พูดถึงมุมกล้องผิดผมก็เจอเหมือนกันเจอตอนเซตต้าตอนนั้นเขาพยายามตั้งมุมกล้องผมก็นั่งรอไปแต่เขาจัดเขาตั้งไม่ได้สักทีก็เลยแบบเออให้ใช้มุมนั่งกล้องนั้นไปก่อนก็ได้เพราะเขาเหมือนเขาพยายามจัดแล้วมันจัดไม่ได้ขาตั้งกล้อง <laughs> ขาตั้งกล้องไอ้นั่นไอ้น็อตมันหมุนไม่ได้มั้งเหมือนมันหมุนกล้องไม่ได้แล้วเขาตั้งไม่ได้
เอ็นดูจะจัดเลย
จบจัดเลยใช่พี่นั่งรออย่างนานเลยตอนนั้น
ใช่ใช่นะ ก็โชคดีที่เจอพวกเรานะ
โอเคไม่เป็นไร
เพราะว่าพวกเราเองก็ไม่ได้แบบเคร่งเครียดอะไรขนาดนั้น เอาจริงๆเราเน้นเข้าร่วมนะ แต่เขาเรียกว่าไงนะ มันก็มีบ้างอะนะสำหรับ คืออยากจะจริงๆเราก็อยากได้ทุกใบแบบละสี่นะ แต่ว่ามันก็ไม่อยากเล่นตึงไง ไม่อยากเล่นเครียดมากนะ มันเอาง่ายๆนะ ขึ้นอยู่กับคู่ต่อสู้ เรานี่จะเป็นกระจกสะท้อนให้ท่านนะ อ่ะ เดี๋ยวให้คุณธรรมดาพูดต่อให้จบ มา คนที่สาม
นะคนที่สามจบไปแล้วเมื่อกี้
อ่ะ คนที่สี่อ่ะ
อ่ะคนที่สี่อ่ะเออคนที่สี่เจอใครวะ
ติ๊กตอก ติ๊กตอก
เอาจบแล้ว
ลองนึกดิ แต่แต่ที่พี่รู้ก็คือน้องเสร็จเร็วมากแล้วมานั่งดูพี่อยู่
คนที่สี่อ่ะ คนที่สี่
เออจริงพี่
เอ่อมันมันคือใครวะ
<laughs> ใช้อะไร เด็กเมตาหรือเปล่า
จบ ที่บอกว่าจบเร็วใช่ไหม
อ่า เป็นเด็กเมตาหรือเปล่า เป็นเด็ก เป็นเด็กที่อยู่ในชุดภาคใหม่ไหม กาก้าหรือเปล่า
กากาเปล่าอ๋อเออใช่เจกากา
อืม เจอกาก้าดราก้อนนะเออ
จบแล้วลืม
นั่นแหละกากาดากอน
อืมนั่นแหละก็ จบไวนะเพราะว่าพอเสร็จปั๊บเนี่ยทุกคนเข้ามาห้องพี่เอทั้งนั้นเลยนะเพราะว่าพี่เอเจออะไรไม่รู้ทั้งนั้นเลยนะเจอตึงเปี้ยทุกรอบเลยนะเจอแบบอลังการแต่ละรอบ
เนี่ยแหละระดับเอคิปตอ
มาระดับ A Capital นะครับเดี๋ยวเราจะมา พูดให้ฟังนะสำหรับรอบแรกที่พี่เอไปลงนะรอบแรกนะพี่เอเจอ anti meta นะครับเจอก็อตยังกี้นะอ่า เริ่มมาปั๊บเขาก็ ก็บอกเลยนะว่าเขาเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะก็ไม่รู้ว่าช่องไหนเหมือนกันแต่ก็ยินดีที่สู้ด้วยนะครับนะน้องเขาบอกว่าจัด deck มาตั้งแต่เที่ยงคืนนะโอ้โหแบบตั้งใจมากนะแข่งเที่ยงวันจัดเที่ยงคืนสุดยอด นะจัดมายาวนาน
เออพี่เอ ครับ
ครับผม
เอาเด็กอะไรลงเอ่ย
อ๋อพี่เอเอา deck มังกรมิตินะเอามังกรมิติลงตอนแรกคือหลายใจมากเลยจะเอาแม็กจะเอานู่นนี่นั่นสุดท้ายนะหันไปดูโอ้ตัวเองถ่าย list เอาไว้แล้วนะก็เออเอาเลยแล้วกันนะไม่เรื่องมากเอาลงเลยนะครับ นะ แล้วก็แทรกนิดนึงนะ list นะที่ถ่ายไว้นะครับต้องส่งตอนที่สมัครนะเพราะงั้นใครที่ไม่ถ่าย list เอาไว้รับรองว่าตกม้าเป็นแถวนะพอถึงเวลา จะกรอกครบทุกอย่างอย่างเร็วเลยครับมาถึงเวลาถ่าย list น้องถ่ายไม่ทันนะ เออถ่ายแล้วลงไม่ทันแน่นอนนะฮะต้องถ่ายตั้งไว้เลยก่อนนะครับ
ใช่ เฮ้ย ไปเจออีกปัญหาหนึ่งคือไม่ถ่ายดิสลอสแล้วเขาให้ถอดลอสเลยนะ
อ่าให้ถอดลอสนะ เมื่อมีการตรวจสอบนะครับนะต้องระวัง อ่าพี่เอเจอกับ deck anti meta อย่างก็อตแยงกี้นะอ่า ก็ความรู้สึกนะ ก็ไม่ได้ตึงนะเพราะว่าเขาค่อนข้างคุยอ่ะโอเคนะคุยโอเคคุย friendly ดีนะเพราะว่า อาจจะเป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันนะแต่เขาอาจจะไม่รู้จักพี่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ก็ไม่ได้ทักทายกันนะครับ ก็มาทักตอนหลังว่าเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะหลังจากที่ฝากช่องตอนหลังก็ชนะไปด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะฮะไม่แพ้เลยนะครับโดน control gauge แต่ไม่หวั่นเพราะมีลอสบนมือแล้ว turn แรกมามีลอสบนมือเลย turn ที่สองฟาร์มสักพักหนึ่งแต่ว่าไม่ค่อยได้หวั่นเพราะว่า มีอาโกเนียเพิ่ม gauge นะแล้วก็ เคาน์เตอร์ใช้ sacrifice ช่วยนะมันก็ยังมี gauge อยู่ดีนะ ก็มีหลายครั้งที่เขาเล่นพลาดเยอะนะค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ชนะมาด้วยสกอร์นั้น นะรอบที่สองนะครับยังเจอ tier เอส ยู นะฮะ เจอ Prism Dragon นะเองนะเจอกับอาโทรานะครับอเล็กเซนนะเจออเล็กเซนที่ใช้ Eternity Ring นะครับนะก็ตึงมากนะ ก็พี่เอแพ้ไปนะสำหรับรอบนี้นะเป็นสกอร์ สองหนึ่ง นะ ก็ รอบแรกเขาก็ตั้งบอร์ดได้เร็วมากนะเป็นน้องที่เป็น เอฟ ซี ช่องเหมือนกันนะอ่า ดีใจด้วยนะที่ได้สู้นะน้องก็ค่อนข้างดีนะครับไม่มีเขาเรียกว่ามานั่งขิงหรืออะไรเลยนะค่อนข้างมีมารยาทนะนี่ขอชื่นชมอีกครั้งนะครับนะสำหรับน้องที่ น้องก็บอกว่าขอรอดูคลิปใหม่เลยนะก็รอดูคลิปนี้ได้เลยนะนะครับนะอยากแสดงตัวก็คอมเมนต์มาเลยนะแล้วก็เราเข้ามาเล่นใน Discord A Capital กันนะครับ นะ แล้วก็รอบที่สามนะพี่เอก็เจอของตึงอีกแล้วนะ เจอโม่กองมังกรดำแบบ full steam ฮะ เจอแบบเด็กหรูเอาเลยนะ ชื่อเขาชื่ออะไรนะจำชื่อได้ชื่ออะไร เอ็น ที อาร์ สักอย่างนะ
คุย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเทพเจ้า เอ็น ที อาร์ พี่เทพเจ้าเอ็น
อ่า
ที อาร์ หน้าปกเป็นชายลายตา <chuckles>
ใช่ใช่ใช่จะเป็นชายหยุดเวลาใช่ไหมคนนั้นนะ ก็เป็น
<chuckles> คนดังคนดังพี่คนดัง <chuckles>
คือ ใช่ใช่เขาคือเห็นบ่อยนะในในใน เค เค Remote นะ จะส่วนใหญ่เวลาพี่เลื่อนเปิดผ่านก็จะเห็นชื่อนี้อยู่นะ ก็ก็เล่นกันสูสีนะ พี่โดนโม่ถือว่าน้องเขาทำดีมากเลยนะ โม่พี่ได้เยอะมากเลยนะ แต่ว่าอ่า turn แรกเขาปล่อยผ่านง่ายไปหน่อยนะทำให้พี่เปลี่ยนล้อสู้ได้นะครับ turn turn แรกพอพี่เปลี่ยนล้อไปนะพี่ก็โดนโม่ทั้งล้อนะ แต่เขาโม่ไม่ไม่หมดนะ พี่ชนะก่อนนะฮะรู้อยู่แล้วนะว่าโม่กองเนี่ยมันไม่ค่อยมีของกันดีนะ มันถ้ามันโดน wave หนักมันก็ตายได้เหมือนกันนะอืมแล้วก็เกมที่สองนะฮะพี่เอเกือบแพ้ไปแล้วนะ อันนี้ก็ต้องบอกเป็นความรู้ให้ทุกคน เพิ่มเติมไปสำหรับคนที่ยังไม่รู้ แต่รู้ว่าแล้วคนที่รู้แล้วก็รู้รู้ต่อไปนะ ก็ไม่ได้มีอะไรผิดนะสำหรับโม่กองนะฮะ อันนี้ต้องระวังจริงๆนะฮะ เป็นเรื่องสำคัญมากๆ กับการระบุจำนวนโม่อ่าอันนี้เคยมี คิว เอ ของ วี จี Card Shop แล้วนะ ที่ พี เอ ไปทำกับ วี จี Card Shop นะครับ พูดกันบ่อยมากๆนะ แล้วก็จะมาย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับน้องที่ดูนะครับอ่ะถามคุณอมิดะก็ได้ การ skill โม่กองเนี่ย โม่กองของ Impact Mon นะครับ ไม่ว่าจะ Dead Rain หรือว่าอีกตัวหนึ่งที่กินเกตแล้วยิงไอ้โม่เก้าอ่ะนะ มันจะเขียนอยู่เลยใช่ไหมว่า
อืม
โม่ไม่เกินเท่าไหร่ ถูกไหม
ใช่มันบอกโม่ไม่
อ่า ยกตัวอย่าง Dead Rain เนี่ยโม่ไม่เกินสิบใบใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
อ่า ถ้า deck คู่แข่งมีเก้าใบ จะโม่ได้ไหมครับ คุณพบปันนี่ครับ จบ
เขาบอกว่าไม่เกินใช่ไหม
ใช่
ก็ได้สิ
อ้าว อ่ะ
ขอแค่ไม่เกินก็ได้
อ่า งั้นถามคุณนามิดาครับ ได้ไหมครับ
อ้าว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 
ไม่ได้
อ้าว ทำไมครับ
ไม่เกินอ่ะ
เขาระบุตอนนั้นผมจำได้คือเขาบอกอ่าอ่าน skill ว่าโม่ไม่เกินสิบเขาระบุว่าสิบใบอ่ะโม่ตอนนั้น
ใช่ คืออย่างนี้นะอ่ะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังตามกติกาเลยนะ
ไม่เกิน
คำว่าไม่เกินเนี่ยมันสามารถต่ำกว่าได้ใช่ไหม แต่เราจำเป็นต้องระบุตัวเลข มาดีไฟต้องระบุตัวเลขนะฮะ อ่ะ ถ้าเขาบอกว่าเอาจาก drop ไม่เกินหนึ่งใบ เราบอกเราเลือกศูนย์ใบ นึกออกไหม ได้ แต่เราเราระบุแล้วไงว่าเราเลือกศูนย์นึกออกไหมอ่าเช่นการโม่กองเมื่อบอกว่าโม่ไม่เกินสิบใบ
อืม
พี่ถาม โม่กี่ใบครับ น้องเขาบอกว่า โม่สิบ โอเค พี่นับกองพี่มีเก้าเท่ากับว่าพี่
อ่ะ
ไม่โดนโม่นะฮะ อ่า นี่บอกก่อน พี่จะไม่โดนโม่นะฮะ เพราะว่าน้องระบุมาสิบถูกไหม
นั่นแหละ
อ่า นี่ก็คือ เดี๋ยวมันก็เป็นเชิงเล็กๆน้อยๆแล้วกัน เรียกได้ว่าเป็นเชิงแล้วกันนะสำหรับประสบการณ์ถ้าไม่เคยเจอตึงๆ หรือว่าน้องอาจจะโชคร้ายมาเจอพี่ที่ตึงหน่อย พอเห็นน้องเล่นตึงด้วยนะ ก็ก็เลย สอนเชิงไปก็แต่ว่าน้องเขาก็เล่นดีนะไม่ได้ว่าเล่นไม่ดีนะเพียงแต่ว่าบางเรื่องที่ยังไม่รอบคอบนะก็ก็ต้องรอบคอบขึ้นนะบัดดี้ไฟเนี่ย มันเป็นเกมจังหวะนะฮะมันเป็นเกมจังหวะอย่างเชิงกันนะค่อนข้างเป็นเกมที่ค่อนข้าง ง่ายๆคือเหลี่ยมกันง่ายอ่ะก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะก็ต้องถามเช็คถามได้ตลอด นะครับ สามารถขอให้คู่แข่ง ดี ซี ไอ ก่อนแข่งได้นะ นะครับสามารถขอให้สับกองแบบไหนก็ได้ นะครับขึ้นอยู่กับฝ่ายตรงข้ามนะอันนี้ทำได้นะครับถามได้ว่ากองเหลือเท่าไหร่ ถ้าไม่ตอบมีความผิดนะฮะบอกก่อน แต่เนื่องจากถ้าเขาไม่ถาม
อ่ะอันนี้เกี่ยวนะ
แต่เนื่องจากว่าถ้าเขาไม่ถามอ่ามันจะถึงเป็นเคสที่พี่เอเจอก็คือพี่ถามเขาก่อนไงไม่ใช่เขาถามพี่พี่ถามเขาก่อนว่าโม่เท่าไหร่ เขาบอกโม่สิบพี่ก็เปิดไปเลยพี่มีเก้าใบในกองโม่ไม่ได้เขาหมดโอกาสชนะพี่เลยครับพี่เปลี่ยนล้อสู้เลย ก็ชนะโม่กองไปด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะฮะ ก็ถือว่าเจออีกหนึ่ง meta นะรอบแรกเจอ anti meta รอบสองเจอ meta นะอาตูล่ายังไม่ลงนะ เป็น เพราะไม่โดน เค เค limit ไปนะมันเลยยังไม่ลงนะ ถูกไหม มันยังไม่โดนนะเออแล้วรอบสองมาเจอมังกรดำก็ไม่โดนอะไรเหมือนกันก็เจ็บนะแล้วรอบสามพี่ก็มาเจอ meta อีกแล้ว tier S อีกแล้ว Shadow Shade ครับทุกคนพี่เจอ Shadow Shade deck ที่ตัวเองใช้คราวที่แล้วเลย นะครับ รอบนี้ก็น้องเขาก็ค่อนข้างเล่นด้วยความตึงเรียกว่าตึงที่สุดแล้วในบรรดาทุกที่เล่นทุกคนไม่ได้ตึงแบบว่าคนนี้อ่าแบบเครียดมากอะไรแต่เขาค่อนข้างเล่นด้วยความรีบร้อนแล้วก็ค่อนข้างจะอยากชนะพอสมควร พี่เอก็เลย
อืม
สอนเชิงพี่แกล้งถาม skill ฮะ มันก็เป็นจิตวิทยาด้วยนะบางเรื่องมันก็สอนกันไม่ได้ว่าถาม skill เขา ทั้งทั้งที่ตัวเองมี deck เป็นของตัวเองนะ <laughs> อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยแต่พี่ก็ถามเขาไงว่านี่นี่นั่นนี่นั่นนี่นั่นไหมก็แอบมีลืมบ้างนะเขาก็อาจมีลืมบ้างวานิตี้พี่ยืนบนสนามเขาเพิ่ม life อะไรเงี้ยแล้วพอถึงเวลาเขาไม่ลด life ให้พี่ก็มีโดนเหลี่ยมมา แต่ก็ชนะด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะครับก็ ถือว่าโอเคก็จบงานนี้ไปนะพี่เอก็ชนะสามครั้งนะก็ได้แบบละสามใบ นะครับได้อันนี้แค่ใบเดียวนะซึ่งนามิดะไม่เอานะอันนี้ตัวหน้ากล่องอ๋อเอาเอาโอเคเอาเอา
เอา
นะเดี๋ยว
พีเอพีเอ
นะ
ได้ข่าวว่า Shadow Shade ตอนเปลี่ยนล้อเขาใช้ Fake Out เอาเวทธรรมดากับหน้ากองด้วยนี่
อ๋อใช่ใช่ใช่อันนี้อันนี้คิดอันนี้คือเรื่องเป็นเรื่องที่เป็นอ่ะต้องย้อนกลับไปครับไปดูคลิปเอ็กเพตอหรือ
อ๋อ
วี จี Card Shop ในไลฟ์ก็ได้นะครับมีบอกไว้หลายครั้งแล้วเคสเดียวกันกับมิสเซเรียเลย อ่ะ มาชี้แจงกันนิดนึง น้องเปลี่ยนล้อแล้วแต่น้องใช้ Fake Out น้องเก็บเวทธรรมดาคำถามน้องเก็บได้ไหม
ไม่
ไม่ได้นะครับ
ต้องไม่ได้อีก
deck ใหม่ของน้องคือ Lost World แต่น้องเก็บ deck ธรรมดากับ Lost ไม่ได้นะฮะ คิดง่ายๆหลังไม่เหมือนเก็บไม่ได้คิดง่ายๆคิดอย่างนี้เลย เข้าใจปะ
อืม
กลับไปไม่ได้นะครับ นะ
เราคิดว่าเก็บได้แล้วสับกล้องสลิวคนละอันกัน
ใช่ใช่ใช่ลองคิดหลักอย่างนั้นดีมันก็ทำไม่ได้ถูกป่ะเออ เพราะงั้นต้องเก็บเวท
ถูก
Lost ถ้าเกิดใน drop ไม่มีเวท Lost แล้วไล่ Fake Out ไปแล้ว มันก็ นะ
ร้อย
ไม่มันไล่ได้นะฮะอันนี้ไม่ผิดนะเพราะว่ามันไม่ใช่เงื่อนไขเงื่อนไขคือถูกโจมตีถูกไหม มันไล่ได้แต่คอร์สของมันเราจ่ายไม่ได้เท่ากับใบนี้จะเสียฟรี ในกรณีนั้นนึกออกไหมถ้าเกิดไม่สามารถจ่ายคอร์สได้น้องไล่ได้ไงแต่จ่ายไม่ได้เท่ากับว่าน้องก็ต้องเสียใบนี้ฟรีไป นะครับ
อืม
เช่นเดียวกับมิสเซีย overturn พี่ครับ ผมลงมิสเซีย overturn ตอนผมเปลี่ยนล้อครับพี่ผมเก็บยังไงครับ
เอ่อถ้า drop ไม่มีล้อเลยก็จั่วหกฟรี
นั่นแหละ นะครับ นะ อ่าแล้วเราเก็บไลเทเก่าไม่ได้เหรอ
ๆเก็บไงอะ
นั่นแหละนะเคสเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เสริมให้นะ คือมันเหมือนกับก่อนที่เราจะไปแข่งเราต้องมีอาวุธในมือก็คือไอ้พวกความรู้พวกนี้แหละเราเราต้องมีอยู่แล้วเราก็จะไม่สงสัยนะ เดี๋ยวจะทำคลิปสิบคำถามมาให้นะจะย้อนมาให้นะครับนะเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ อ่ะก็จบกันไปเรียบร้อยนะกับสถิตินะก็เป็นพี่เอสามแพ้หนึ่งนะครับคุณนมิดะ สองใช่ไหม
ใช่ชนะสองแพ้
ชนะสองแพ้สองคุณเจแพ็กก็สองแพ้สองใช่ไหม
ใช่แล้ว
อย่าพบก็ศูนย์แพ้ศูนย์แพ้ศูนย์เพราะไม่ได้ลงนะ
yeah
โอเค
<laughs> โคตรจบอ่ะ
ไม่ลงแล้วเขาลงไม่ทันอ่ะบอกให้ลงตอนนั้นจำได้เลยเฮ้ยเหลือห้าคนสุดท้ายครับอ่ะบอกให้พบลงพบก็เงียบ
ไม่ไม่พบลงทันนะแต่พบไม่ได้ถ่าย
อ่ะ
list ไว้อย่างที่พูดนั่นแหละ อืม
ใช่ใช่ใช่
ด้วยความที่ว่าไม่มีรถโบด้วยนั่นแหละปัญหา
ลง
นะครับ
มิติไม่ต้องใส่ล้อเก่งจะตาย
ไม่มีสลิปโรด้วย
นะคืออย่างนี้นะทุกคนรอบนี้นะค่อนข้างได้รับการตอบรับที่ต่ำนะอันนี้พี่ก็ต้องพูดจากใจนะเพราะว่า มันยังมีการประกาศรับเพิ่มอยู่
ใช่
มันหมายหมายความว่ารอบนี้คนสนใจน้อยลงนะไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรนะครับก็ถ้าบริษัทดูอยู่ก็อยากให้เก็บไปพิจารณานิดนึงนะฮะแล้วก็ถ้าอยากจะพิจารณาเพิ่มเติมนะนี่ก็เป็นเรื่องของ ความเที่ยงตรงของเรื่องเวลาเหมือนกันนะฮะกับ ต้องบอกก่อนเท้าความก่อนว่าข้างต้นเนี่ยพี่เอเคยแข่ง Fight From Home ของ Vanguard นะฮะจัดใน Vanguard ค่อนข้างเที่ยงตรงและตรงเวลามากๆเมื่อหมดเวลาแล้วไม่มีโยเยเลยฮะ ประกาศตัดทั้งนั้นเลยแต่ Buddyfight เนี่ย late สิบนาทีนะ late สิบนาทีและ pairing ช้าด้วยนะฮะพี่เอก็ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรนะฮะ คือใช้เวลาเอาง่ายๆนะหนึ่งรอบนะหนึ่งชั่วโมงรวม pairing เริ่มเที่ยงเลิกอีกทีนึงเกือบสี่โมงครึ่งเกือบจะห้าโมงแล้วมันมันมันเยอะมันนานไปแข่งแค่สี่รอบเองนะฮะ มันถูกไหมทุกคนนานไหมตอนนั้นรู้สึกนานไหม
รู้สึกเหนื่อยสุดๆไปเลยพี่หนักกว่าหนักกว่าแข่ง
รู้สึกโดนดูดพลังชีวิต
<laughs> ใช่พี่หนักกว่าแข่งของพี่ตอนถึงรอบชิงรอบครั้งนั้นอีก
ใช่ขนาดรอบที่แล้วที่ไปแข่งแบบแข่งที่ได้ที่สองประเทศอะยังไม่เหนื่อยเท่านี้เลยนะ เออรอบนี้รู้สึกว่า pairing นานแล้วรอกันนานมากนะก็ ถ้าฝ่ายสนับ
รอไปสี่ชั่วโมง
ใช่ถ้ารอมันมันนานจริงอ่ะคิดดูพี่จุติสองรอบอ่ะ
ฮะ
จุติไปเลย ตอนนั้นคือเล่นเลย นั่งเล่นอยู่จุติไปหนึ่งรอบสองรอบ Demon Fall คือแบบ what the fuck รอขนาดนั้นเลย มันนานมากอะนะ ก็อยากถ้าเกิดว่ามีใครที่เกี่ยวข้องรู้เรื่องนี้ก็ลองแก้ไขดูนะส่วนจัดก็ให้การตัดสินได้ดีอยู่แล้วนะฮะแต่เพียงแต่เรื่องเวลาเท่านั้นที่อาจจะต้องปรับลง นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับน้องๆที่คิดอยากจะลงคราวหน้าก็อย่าลืมนะเตรียมชื่อที่อยู่อายุปีเกิดภาพ list deck ให้เรียบร้อยนะครับแล้วมาตามเวลา เราก็จะมีโอกาสลงได้ไม่ยากนะฮะรอบหน้าพี่คิดว่าก็ยังคงเป็น Fight four Round นะเพราะพี่รู้สึกว่าการจัดแบบชิงแชมป์เนี่ยมันอาจจะทำให้ มีการขัดแย้งกันนะพี่คิดว่านะก็ต้องรอดูนะว่าครั้งหน้าจะเป็นอะไรนะแต่สำหรับครั้งนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับ นะใครมีอะไรเพิ่มเติมไหมดาบมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ผมมีแล้วกัน
อ้าวพูดมาคนไม่ได้ลงแข่งจะมีอะไรเพิ่มเติมพูดมา
ไม่มี
ใครที่สนใจอยากเล่น
<laughs>
Demon Fall เข้ามาเล่นได้ที่ Discord A Capital
จบละเรียบร้อย
ไปเล่นมาซะ
จบละขายของ
คือใครเอาง่ายๆใครอยาก test deck ใครอยากวัดฝีมือพี่เอก็มี mini league อยู่นะครับก็วันศุกร์นะก็เป็นของ A Capital นะครับที่สนับสนุนโดย วี จี อาร์ Shop นะ แข่งฟรีมี promo นะฮะทุกวันศุกร์ห้าโมงเปิดลงทะเบียนรับสิบสองคนเท่านั้นแต่ถ้าได้รับการตอบรับเยอะอาจจะเลื่อนเป็นสิบหกได้ขึ้นอยู่กับน้องๆนะที่เข้ามาลงมี fighter มากฝีมือจะได้มาเจอกับคุณเจ็ตแบ็กคุณไฮเฟนนะพาดพิงถึงหน่อยไม่ยอมมาคุณนามิดะนะคุณอาร์มนะฮะอาร์มแคปิตอลนะฮะคุณพบวันนี้ใครสอบสายประจำช่องนะก็หรือแม้แต่พี่เอก็สามารถมาคุยมาท้าสู้ได้นะเออนะก็อยากให้มากันหลายๆคนนะแข่งฟรีมี
แน่นอน
promo นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคุยกันมานานเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ